โอ โอ เสิงเฮาโอ อมพุทโธนะโมเป็นเจ้า
สนับสนุนคุณครูธีรพัฒน์เสมัง พร้อมด้วยทีมงานสร้างสรรค์
อันครูธีรพัฒน์บ่ครับ มันหวัดดีค่ะ โอ้ หวัดดีตอนแลง แม่นเธอบ่
อาจำบ่ได้เด้อ
ตัวจริง
สวยดีบ่แบ่งปันเด้อ
แม่นเธอบ่พะนะ
จ้า ขยับขบวนเข้ามา อันแบบว่าสมยศพูดถึงว่าขบวนนี้ยิ่ง 100% กว่ายโสธรวัสดุนะ
ได้
ล้วนๆ เลย
ร้านก๋วยจั๊บ
เอาย้อน ย้อน จะพาไปจอดข้าวเดียว จะพาไปที่จากไอ้นู่น ข้าวเดียวจอดข้าวเดียว เออ ไป ให้เกียรติถือป้ายครับ นางสาวรดาพร เสนาพันธ์ น้องลิตเติ้ลครับ ข้อมูลส่วนตัวครับ น้ำหนัก 47 กิโลกรัม รอบอก 35 นิ้ว รอบเอว 24 นิ้ว รอบสะโพก 36 นิ้ว ชุดการแต่งกายอีสานสั้นครับ สถานที่แต่งกายแต่งหน้า ร้านบ้านผมแฮร์ดีไซน์ ผู้ที่สนับสนุนชุดการแต่งกายครับ ร้านบ้านผมแฮร์ดีไซน์ และคุณครูธีรพัฒน์ เสมัง วงเล็บครูต้อมครับ ขอบคุณครับ ก๋วยจั๊บเกมเมอร์ด้วยครับ
นางไอ่ 20 นางยืนอยู่บนรถนะคะ นางไอ่ทั้งนั้นเลยค่ะ
เหมือนบ่
ผาแดงด้วย
เหมือนบ่ นางไอ่ทั้งหมดหมด
ผาแดง ผาแดงนะ
นางป้ายลูกหลาน นางป้ายนางไอ่ หันหน้ามาทางนี้
คู่เอกเลขไม่นับจักคน
สมยศ เครือวันดูเลยแบบผมพูดนะ
ครับ
ยโสธรนี่ยังมีส่วนหนึ่ง
ครับ
นางไอ่นี่ โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลย ล้วนๆ เลย ล้วนๆ เลยนะ ครับ แบบว่าหัวใจแบบเต็มที่เลยเนาะ ใช่เลยนะ ให้กำลังใจ ให้สนุกสนานแล้วก็ให้เต็มที่เรื่องของการรำนะครับ แต่งกายก็เป็นค่อนข้างจะออกจากอีสานทางภูไทย เป็นทางอีสานแถวนครปฐมกับกาฬสินธุ์
ยกแรกผ่านไปครับ จากคณะนางไอ่พี่น้อง คณะสุดท้ายสำหรับมื้อนี้เด้อ ฝากต้อนพี่น้องครับ
นางไอ่ก็สวยคือเก่าเด้อ
ครับ
สวย
สวยสุคน นางไอ่ทุกคณะ
อายิ้มมาทางพี่ลูกหลานนางไอ่ อันซุมนางอายทั้งคุณกับฟ้อนงามๆ ลูก เฉิดฉายและดูมือแล้วก็ยิ้มลูก ซุมสิไปเอางัวเข้าคอกก็บ่ได้ไปจักเทื่อ ซุมไปสูบน้ำใส่ข้าวก็บ่ได้ไป ข้าแต่เบิ่ง อน การรำของประเพณีบุญบั้งไฟการฟ้อนรำจะมีสองลักษณะเท่านั้นพี่น้อง ช้ากับเร็ว ช้ากับเร็วนี่แล้วแต่เรื่องของคณะและหัวหน้าทีมว่าจะวิจิตรพิสดารเรื่องการอลังการ เขาเรียกว่าความคิดเรื่องสร้างสรรค์ ความวิจิตรเรื่องของการที่จะให้กรรมการได้ดูแล้ว โอ้เพิ่นเฮ็ดได้ดีจะได้ คราวนี้5 โมง 17 นาฬิกายังไม่ถึงวัดกลางเป็นคณะสุดท้าย ส่วนจะไปฮอดปุ่นพี่น้องประมาณทุ่มหนึ่ง เป็นปกติของการตัดสินของพนมไพร ขออนุญาตนำเรียนให้ทราบนิดหนึ่งว่า6 โมงถึงทุ่มหนึ่งถึงทุ่มกว่านี่เป็นธรรมดา ผมเคยไปวิเชียรบุรีเทศบาลผู้เตยวิเชียรบุรีเพชรบูรณ์ ตัดสินขบวนฟ้อน4 ทุ่มครับพี่น้อง4 ทุ่มจริงๆคนที่ได้ไป เพชรบูรณ์ วิเชียรบุรีนี่ด้วยกันมาหลายคนจะรู้ว่าโอ้โหมันทรมานมากเลย4 ทุ่มยังตัดสินใจยังตัดสินไม่ออกยังไม่ได้เลยงง กว่าพวกผมจะกลับมาเนี่ยถึง2 โมงเช้า ก็จากพนมไพรไปหลายคณะด้วย ทั้งครูกอบทั้งครูเบิ้ม แล้วก็ของครูไก่ด้วย มาจากเราทั้งนั้น ยังเป็นของคณะนางไอ่เป็นเกิดขึ้นใหม่ครับร่วมทีม รวมทีมขึ้นมาเพื่อสร้างสรรค์และก็ให้ งานประเพณีบุญบั้งไฟคือคืนให้มีขบวนมากมายขบวนนี้ก็ยังส่งเข้าประกวด ยังส่งเข้าประกวด เป็นชุดของสตรีจะเป็นชุดสีน้ำเงิน ชายจะเป็นชุด สีน้ำเงินเข้ม ที่ฐานจุดบ้านดอนพระจันทร์ เมื่อคืนพอ เรื่องผมปุ๋ยเมื่อคืนนี้ พอพูดให้ฟังเมื่อคืนนี้ผมก็มาดูแลไม่ใช่ดูแลมาช่วยงานตรงนี้แหละ ในเขตอำเภอพนมไพรนี่ ห้องนอนเพื่อนหัวรีสอร์ทเบอร์พอไปหาเบิร์ดทุกหมองเต็มแล้วค่ะเต็มแล้วค่ะ
โอ้โอ้ครับผมเข้าใจแล้ว
ว่ามันคอยไปก็คนอื่นก็พาเขาไปแต่เนี่ย เต็มหมดเลยครับในช่วงนี้ในเรื่องของที่พักไม่จะเป็นรีสอร์ทไม่ใช่โรงแรมยโสธรพนมไพรรีสอร์ททั้งหมดเต็มหมดเขาจะจองอยู่3 วัน 2 คืนนะครับก็ไม่เป็นไรเพื่อก็มาชมกิจกรรมและก็ประเพณีบุญบั้งไฟของพนมไพรนะครับที่ยิ่งใหญ่อลังการระดับโลกเรื่องของบั้งไฟเหมือนกับท่านประธานเปิดเมื่อเช้านี้พูดว่า จุดบั้งไฟนี่เป็นอันดับหนึ่งของโลกเลย ก็ใช่ยอมรับแต่ปีนี้มีข้อจำกัดเรื่องของ ภาครัฐจำกัดเรื่องของบั้งไฟ ปีนี้เราไม่มีไฟ10 ล้าน มีแค่บั้งไฟล้าน ล้านก็บั้งไฟแสน ตอนนี้ การถูกหวยนี่ สามารถกลับคืนมาได้แบบจุดนะครับ บางจุดนี่เขาจะไม่ออกลูกลีลาไม่ประกาศ แต่ก็มีรางวัลให้เขาจะใส่แบบเทคนิค เป็นคะแนน เขาเรียกว่าเป็นคะแนน ปรับเป็นกลยุทธ์ ในเขตอำเภอพนมไพรและก็จังหวัดร้อยเอ็ดนี่ เขาจะให้พฤษภากับมิถุนา โดยเอาที่ตั้งคือพนมไพรเป็นที่ตั้ง และก็เรตนั้นไม่เกิน 1 สัปดาห์ และยังเหลืออีกสองสามหมู่บ้าน คือบ้านพันธบุตรชนวัน และก็บ้านบัวใหญ่ บ้านนาชม ไม่ใช่นาชม บ้านสระแก้ว ในสัปดาห์หน้าคือจบในเขตร้อยเอ็ด ยโสก็ให้พฤษภาจะ เดือนเดียว และขณะนี้กำลังชมขบวนฟ้อนของนางไอ่ ลูกหลาน 20 นาทีนะ ตั๋วตั๊กแตน แล้วก็กินรักษาเวลาด้วย
เพิ่นละว่าจังซี่ล่ะ คณะสุดท้ายแล้ว โชว์เต็มที่นะครับ เป็นของเฮาแล้วล่ะ ว่าซั่นว่า มื้อนี้วันวิสาขบูชาเบิดมื้อ
จ้า จ้า ฮอด 6 ทุ่มเนาะ
ข่อยก็บ่เซาออนซอน ออนซอนคณะแรก ฮอดคณะสุดท้าย มับเทื่อหนึ่ง
ไปนำกันเนาะ ข่อยกับเจ้าเนาะ
โอ้ย ลีลาจะเป็นหน่วยลา
คุณขบวนนางไอ่นะคะ ได้รับการสนับสนุนจากบ้านโถแฮร์ดีไซน์ น้องตั๊กแตน คุณครูธีรพัฒน์ เสมัง และร้านก๋วยจั๊บฝีมือบริษัทเมกะแคทจำกัด คุณไพฑูรย์ จักษุวงศ์นะคะ ในท่ารำที่สวยงาม เริ่มจากบูชาพระเศวต อีสานผูกเสี่ยว นารีเรียกหา เกี้ยวบ่าวสาว เซิ้งกะยุ้ง กินรีเล่นน้ำ แขกแหวกม่าน และตำนานนางไอ่ อ่อนช้อยสวยงาม มากับความร่มเย็น ไร้แสงแดดอ่อนๆ นะคะ เป็นปีแรกที่คณะนางไอ่ร่วมสนับสนุนประเพณีบุญบั้งไฟพนมไพร
เป็นปีแรกที่ให้เกียรติร่วมงานประเพณีบุญบั้งไฟ และให้เกียรติเป็นคณะสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ คณะนางไอ่ เสียงปรบมือให้กำลังแรงใจกับ
จ้า นางไอ่ทุกคณะขี่ม้า แต่นางไอ่คณะนี้ขี่รถ
นางไอ่ยุคอาเซียน ยุคไฮเทคเนาะตอมเนาะ
แม่นเจ้า แม่นเจ้า
เจ้า
อันหมู่เจ้าแสดงออกในการฟ้อนในเต้นเพลงเปียง อ้างว่าเจ้าของได้ขี่รถสะบอ คือฟ้อนนำหมู่ โอ้ย คนละเงินหมู่เจ้า
เจ้า ม่วนเด้อพี่น้องเด้อ บ่ม่วนขนาดนี้ ปีหน้าบ่ได้พ้อกันใหม่บาดนี้ เจ้า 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 เจ้า
จ้า
อ่อนซ้อนหลาย มื้อแลงเมือบ้านอย่าลืมเวียนเทียนนะ วันวิสาขะได้มื้อแลงนะ เจ้า เจ้า เจ้า
มื้อแลงเด้อแม่นแพ้บ่ชนะกะยากรรมการเลี้ยง
ครับ
เพื่อชีวิตอยู่โรงเรียนพนมไพรวิทยาคารออกเรียน
ครับ เพื่อชีวิตไอ้มนุษย์กับเพื่อชีวิตกับผม <laughs> ชีวิตไทยชีวิตมั่น
โอ้ย
เอามาแรงเบิงไผ่พงศธรเนาะพี่น้องเบิงไผ่ครับขณะนี้ไผ่มาถึงแล้วครับพักอยู่ที่โรงแรม
ไปสมัคร
รีสอร์ทสตาร์รีสอร์ทของคุณสมพงษ์ B1 ครับอีกประมาณ10นาทีจะลงสนามฟุตบอล BK สนามหญ้าเทียมกับรวมดาราพนมไพร FC นะครับมีหงาคาราวานมีพงเทพคนชำนาญครับ
เพิ่นบ่ฮ้อนเพิ่นดึกเอาดึกเอาซะแล้วเพิ่นบ่ตากแดดเนาะ
เป็นคณะสุดท้ายที่สร้างความสุขมอบความสุขให้กับท่านผู้ชม
ครับ ครับ
ไม่ผิดหวังนะคะทุกลีลาท่ารำประทับใจและสวยงาม
ครับ สมกับการรอคอยดูครับพี่น้องท่านผู้ชมครับด้านหน้าเวทีครับตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้ท่านยังไม่กลับท่านยังไม่ไปไหนครับก็คุ้มค่าคุ้มราคาครับขอบคุณมากมายเลยนะครับขอบคุณดีแท็ครับ 3G 4G ครอบคลุมทั่วไทยรักนะดีแท็ขอบคุณมากมายครับขอบคุณน้ำดื่มตราสิงห์ขอบคุณท่านคณะกรรมการทุกท่านเลยนะครับและโดยเฉพาะพี่น้องที่มาในวันนี้ขอบคุณด้วยจริงใจด้วยใจจริงครับ
ติดตามชมผลงานได้ทั้ง 17 คณะที่วัดกลางอุดมเวทฟังการตัดสินการประกวดประเภทต่างๆทั้งบั้งไฟโบราณขบวนแห่โบราณ
ครับผม บั้งไฟเองามครับ
บั้งไฟเอ้งามและขบวนฟ้อน
ครับผม ก็ขอบคุณพี่น้องทุกกำลังแรงใจครับ ก็อย่างที่คุณครูพนุนเรียนได้ทราบในเบื้องต้นนะสัปดาห์หน้ามีอยู่3งานนะครับมีสาแก้วมีโพใหญ่แล้วก็ชานุวัน 6-7 มิถุนาสุดท้ายของพนมไพรงานบุญบั้งไฟครับ ขอบคุณ CTV Thailand ครับวันนี้มาถ่ายทำตั้งแต่เช้าจนถึงขณะนี้และจะมอบ DVD ให้กับคณะกรรมการจัดงานด้วยขอบคุณมากมายเลยครับ ยายโอ ข่อยอยากฟ้อนนั่นพระเจ้าฟ้อนได้วะเจ้าสิไหมกรรมการว่ากันข่อยฟ้อน ข่อยอดไปหลายคณะละเอื้อย <laughs> ก็อายุเจ้าของ ขออนุญาตเจมืดขออนุญาตพูดต้อมขออนุญาตนั่งไงให้ผู้ขาไปซักตายยักบาทสักคนขออนุญาตครับ
สนับสนุนโดยร้านเจ้มืดและคุณครูธีรพัฒน์เสมัง และร้าน บ้านผมแฮร์ดีไซน์ มอบความสุขเป็นคณะที่ 17 ค่ะขอบคุณนะคะ
อ่ะสวยจ้า อ่ะโตเอ้ยโตเอารองเท้าบอกกูสิให้รองเท้า
ขบวนนางไอ
<laughs>
ซ้อมฟ้อนน้ำหนักลดลง5 กิโลว่าสั่น
จ้าสวยจ้า
หุ่นดีจังเลย
เอาเป็นรายการจากเจเมอร์คุณครูตั้มธีรพัฒน์ และกระโตตั๊กแตน อลังการที่ใหญ่มาก อีหล่าคนถือป้ายเจ้มืดครับที่ลาพันหันหน้ามาทางพี่เนี่ย ยกป้ายขึ้นทั้งสูงบ่เห็นหน้ายิ้มนั่งป้ายคือกันนั่งป้ายมานำกรรมการอยู่ทั้งพี่แม่ แม่ควรสมยศเบิ่งในเปียงเล่าขึ้นสด
เสริมสวยแต่งหน้าเจ้าสาว สไตล์ทรงผมที่ถูกกับใบหน้าที่บ้านผมแฮร์ดีไซน์ก๋วยจั๊บอร่อยถูกหลักอนามัยที่เจมืด คุณครูต้อมคุณครูธีรพัฒน์เสมังบุคลากรโรงเรียนพนมไพรวิทยาคารที่มากด้วยคุณภาพขอบคุณทีมงานนางไอ่
โตเอ้ยเต้นแห้งๆแน่เทียมันจอย <laughs> จ้าจ้า ขอบคุณขอบคุณครับขอบคุณมาก
ด้าน
บาทนี้สมยศ แฟนซีเบื้องหลังเนี่ยโอ้โห โอ้โห เจเมื่อและทีมงานเยี่ยมมากเลยโอ้โห ว้าวน่ารักมาก
ฟ้าทั้งหลังแหงยอดเลย
น่ารักมากคิดถึงนะเตอ โอ้ ด้วยความรักและผูกพัน โอ้โห
ชุดสีชมพูหน้าคุ้นๆหน้าหวานหวาน
ห้าวจัด จ้าจ้า สวยสวยน่ารัก
ทีมงานคุณภาพ
พี่น้องเอ้ย บาดนี้คนสุดสิ้นหมอลำศิลาจากแม่ประเทศบ้านใหม่บ้านมั่นเด้อ โอกาสหน้าฟ้าไม่บุรไปเป็นเดือน7ปีหน้าหาเก้า จังพ่อกันเนาะไม่ใช่เพื่อเนาะ
ขอบคุณเทศบาลตำบลพนมไพรโดยการนำของนายกจินกรพันธโคตรรองมรศรีกันทารองชัยพรแซ่ต่างปลัดสาธิตอาสานิตพลสาเดชคณะทีมงานผู้บริหารบุคลากรเทศบาลตำบลพนมไพรและท่านพี่น้องชาวอำเภอพนมไพรโดยการนำของนายอำเภอพนมไพร
โอ้ โอ้ เฮาโอ้